ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับ อันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์จ่าอาร์ตนะครับ โอ้เสียงเบลไหมดังเลยวะเดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์ของขวัญจ่าอาร์ตนะครับ อยู่ห้องวะเนาะโอ้อยู่อยู่นะครับอยู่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 เดี๋ยวเราของขวัญที่จับได้นะครับ วันนั้นที่จะจับของกัปตัน เดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์นะครับ ไม่เซอร์ไพรส์นะเอาเดี๋ยวเอาของขวัญไปให้น้องเขานะครับ โอ้นี่นะครับ จ่าอาร์ตจ่าอาร์ตของขวัญมาให้นะครับ โหเซอร์ไพรส์เลยกำลังกินข้าวอยู่นะครับ โอ้รู้รู้รู้
ได้ยินเสียงรถนะคะนี่นะ
นี่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เอฟ ซีมีคนเอาของมาเซอร์ไพรส์นะคะ
จากกัปตันนะครับ กัปตันดัมซิ่งแล้วก็เงินสองพันนะครับ
นะครับ
จ่าต้องเลี้ยงข้าวแล้วครับเนี่ย
<laughs> ได้ครับได้ครับ
ค่อยว่ากันเนาะ
จ่าเอ็มมาถึงห้องเลยนะคะมาเซอร์ไพรส์กำลังทานข้าวอยู่
โอ้
ได้เป็นอะไรผ้าห่มหรือเปล่าไม่รู้
ข้าวผมนะคะ
เดี๋ยวจ่าอาร์ตค่อยทำคลิปแกะก็ได้
ครับ
โอเคค่ะ
นี่นะครับ
ครับกล้องนู้นด้วย
ได้รับแล้วนะครับ ได้รับแล้ว
เรียบร้อยครับ
จากจ่าเอ็มนะครับจ่าเอ็มเป็นคนจับมาให้นะครับ
โอ้จับมันครับ
จับมานะครับ อันนี้ได้มานี่นี่มานี่นี่อันนี้มานี่มานั่นนี่
<laughs> โอเค
โอเคนะครับ
ครับผม
ได้รับแล้วนะครับ ครับ
ขอบคุณพี่เอ็มค่ะทานข้าวด้วยกันนะคะ
ขอบคุณครับ ครับผมเอาเลยครับ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกับจาโยจาโย
โอเคค่ะ
อ๋อ
นี่
โอเค